วันนี้นะครับผมทุกคนผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดบินตรงมาจากประเทศเกาหลีเลยที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะฮะนั่นก็คือ Rose Gold Soft Touch Acne Gel นะครับเจลแต้มสิวสูตรหมอเกาหลีนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าแต้มปุ๊บยุบปั๊บแต้มปุ๊บยุบปั๊บแต้มปุ๊บปุ๊บยุบปั๊บปั๊บ <laughs> และสำหรับไอเดียนะครับที่เราเริ่มต้นในการทำเจลแต้มสิวสำหรับแบรนด์ Rose Gold ของเราเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเทพแล้วกันเนาะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมใครก็ตามที่เป็นสิวเนี่ยหลังจากได้ลองใช้ตัว Rose Gold ครีมตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่านะครับตัวผิวของเราเมื่อมีความแข็งแรงมากขึ้นจะมีกระบวนการสำหรับคนที่เป็นสิวนะคนที่ไม่เป็นสิวก็คือจะเป็นการบำรุงเฉยๆแต่คนที่เป็นสิวเมื่อใช้ครีม Rose Gold แล้วเนี่ยนะครับจะเกิดการดีท็อกซ์สารที่เราสะสมอยู่ภายในออกมาแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงหลังจากนั้นสิวต่างๆมันก็จะหายไปแบบไม่กลับมาเป็นอีกแต่วันนี้ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่เราขายตัวครีม Rose Gold มาตลอดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับตัวครีมเนี่ยใช้ทาทั้งใบหน้าเพื่อสร้างความแข็งแรงทั้งใบหน้าแต่วันนี้นะครับแน่นอนว่าสิวเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นเฉพาะจุดมันเป็นเรื่องที่มันขึ้นมาเป็นเม็ดๆเฉพาะจุดเป็นเม็ดแบบสิวอักเสบบ้างสิวอุดตันบ้างสิวหัวช้างบ้างสิวหนองบ้างสิวหัวดำบ้างมันก็จะมีสิวหลายรูปแบบคือมันเป็นเรื่องเฉพาะจุดวันนี้นะครับตัวเจลแต้มสิว Rose Gold Soft Touch ตัวนี้เนี่ยนะฮะเราสร้างขึ้นมาเพื่อการดูแลและรักษาเฉพาะจุดนะครับอันนี้เป็นการบำรุงให้ผิวแข็งแรงและไม่กลับมาเป็นอีกไม่เป็นซ้ำรอยเดิมอีกนะครับแต่ว่าตัวนี้คือการรักษาเลยเพราะมันเป็นเจลแต้มสิวเฉพาะจุดจริงๆซึ่งต้องบอกเลยว่าแน่นอนว่าการที่เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการเป็นสิวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกการเป็นสิวไม่ใช่เรื่องที่เราแบบสุนทรีย์นึกออกไหมฮะและการเป็นสิวทำให้เราทุกคนมีความไม่มั่นใจในตัวเองนึกออกไหมคือบางครั้งบางทีพอคนบางคนการเป็นสิวมีหลายแบบคนบางคนเป็นสิวอะไม่นับมันเป็นเม็ดแล้วนะคือคนบางคนเป็นสิวนับกันเป็นปื้ดนึกออกปะเป็นปื้ดเป็นปื้ดนะฮะคนที่แบบหน้าโอเคอยู่แล้วก็จะบางทีก็ขึ้นมาเม็ดสองเม็ดยิ่งผู้หญิงบางทีช่วงเป็นแบบประจำเดือนอย่างนี้เนาะขึ้นมาเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วบางครั้งบางทีอย่างเงี้ยนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องแบบต้องต้องการความมั่นใจอะไรหลายอย่างแต่ไอ้เจ้าสิวเนี่ยมันคือตัวทำลายความมั่นใจชั้นดีเลยนึกออกไหมฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะบางครั้งอย่างเงี้ยคุณผู้ชายอ่ะพรุ่งนี้แบบมีนัดทานข้าวกับสาวอ่ะนึกออกไหมแต่แบบมาสิวขึ้นเขาเรียกว่าสิวตื่นเต้นสิวมาขึ้นอะไรวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยหรือแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยนะฮะเรามีเดทกับผู้ชายอ่ะนะฮะแล้วแบบโอ้โหแบบวันนี้สิวขึ้นตรงคางสิวขึ้นตรงบางทีสิวมันก็กวนนะมันขึ้นกลางจมูกมันขึ้นกลางหน้าผากอะไรอย่างงี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวที่จะมาช่วยเหลือทำให้นะครับแต้มปุ๊บยุบปั๊บนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยหมดปัญหาหรืออย่างน้อยๆเนี่ยช่วยบรรเทาปัญหาเนี้ยให้มันสามารถไปได้ไวกับการที่เราเนี่ยบำรุงด้วยตัว Rose Gold ตัวนี้อันนี้เป็นตัวแบบเฉพาะกิจเฉพาะจุดและก็ตัวเร่งด่วนนั่นเองนะครับผมและต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับสรรพคุณของตัวเจลแต้มสิว Soft Touch Acne ตัวนี้นะครับทุกคนครับอย่างที่บอกว่าเป็นเจลแต้มสิวสูตรหมอเกาหลีนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเราผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับและที่สำคัญที่สุดคือผลิตกับแลบชื่อ Hanacos Lab ซึ่งเป็นแลบที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังมากมาย ดูแลอยู่เป็นผู้พัฒนาตัวสินค้าตัวนี้ และมีแพทย์ผิวหนัง เป็นผู้พัฒนาสินค้าตัวนี้ร่วมด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสินค้าตัวนี้จะมีสารสกัดธรรมชาติถึง สิบสาม ชนิดด้วยกัน ใช้คำว่าสารสกัดธรรมชาติ สิบสาม ชนิดทุกคนครับ สารสกัดธรรมชาติ สิบสาม ชนิดตัวนี้นะฮะคือเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ทั้งราคาแพงมาก และเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะทุกอย่างที่เป็นมุมมองหรือเป็นหนึ่งในแง่มุมของเรื่องสิวเนี่ยสารสกัดธรรมชาติ สิบสาม ตัวนี้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับ และผมขออนุญาตรวบในการอธิบายว่าทั้ง สิบสาม ตัวเนี่ยช่วยอะไรบ้าง นั่นก็คือทั้ง สิบสาม ตัวนะครับจะช่วยในเรื่องของการจัดการปัญหาสิวเฉพาะจุดนั้นเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบยันหายยันกลับมาดีเลยนะครับ ก็คือการยับยั้งจะมีการยับยั้งทั้งหมด สาม รูปแบบ หนึ่ง ยับยั้งตั้งแต่รูขุมขนเรากว้าง พอรูขุมขนกว้างไอ้พวกของสกปรกเข้าไปง่าย หรือ สอง ในเรื่องของความมันนั่นเอง ความมันทำให้เราเนี่ยเป็นสิวง่าย สาม เชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ถูกต้องไหมครับ และวันนี้นะครับในการยับยั้งก่อนเกิดสิว การยับยั้งก่อนเกิดปัญหานั่นก็คือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยบนใบหน้าของเราเนี่ยมันอาจจะรู้สึกใครใครเป็นสิวจะรู้ดี เรื่องนี้คนเป็นสิวจะจะคุยกันรู้เรื่องนึกออกไหมว่าบางทีเนี่ยมันยังไม่เห็นนะ แต่เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันมีความยิบยิบมันมีความคันๆหรือมันมีความเหมือนจะมีอะไรมาตรงเนี้ยอันเนี้ยคนเป็นสิวถึงจะรู้ นั่นแหละคือก่อนเกิดนะครับ คือบางทีอาจจะเป็นไรฝุ่นเอยแบคทีเรียเชื้อราเอยแต่ตัวนี้นะครับเมื่อเราไปทาตรงจุดที่มันรู้สึกว่ากำลังจะเกิด มันเหมือนกับการที่เราจะปวดหัว ผมเป็นบ่อย มันเริ่มแล้วอาการมันเริ่มมาแล้วกินพาราก่อนเลย แล้ววันต่อมาผมก็ไม่ปวดหัวเลย และต่อมาคือการยับยั้งกำลังจะเกิด ในจังหวะกำลังจะเกิดเนี่ยเราก็อย่างที่บอกครับมันเป็น feeling เดียวกันก็คือการที่วันนี้นะครับเรารู้สึกยิบยิบตรงนี้ เรารู้สึกคันคันแถวแถวนี้ เรารู้สึกถึงความมีอะไรเป่งๆข้างในแต่ยังมองไม่เห็นข้างนอกแถวๆนี้เนี่ยเราก็สามารถทาตัวเจลแต้มสิวตัวนี้ในการยับยั้งนะฮะควบคุมความมันต่างๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนในบริเวณนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าในกระบวนการที่กำลังจะเกิดก็สามารถที่จะยับยั้งได้และสุดท้ายปลายทางครับในการที่เราเกิดสิวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวประเภทใดก็ตามนะครับแต่สิวที่เรียกได้ว่าหนักอกหนักใจที่สุดครับทุกคนก็คือสิวอักเสบนั่นเองนะครับวันนี้ตัวนี้นะฮะก็จะมีตัวสารหลายชนิดมากในใน สิบสาม ตัวนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีหลายตัวที่ช่วยในการลดความอักเสบของผิว แต่ทุกคนลองคิดดูนะ ผิวเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วพอมันอักเสบคือมันเป่งออกมาแล้วมันสีแดงใช่ไหมนั่นแปลว่าผิวตรงนั้นน่ะมัน damage เข้าใจคำนี้ไหมเหมือนโดนโจมตีอ่ะนึกออกไหมเหมือนเราโดนต่อยอ่ะนั่นแปลว่าผิวตรงนั้นน่ะจากที่มันแข็งแรงอ่ะมันกลายเป็นพังอ่อนแอ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ ลดการอักเสบไปปุ๊บแล้วมันจะมีสารที่ช่วยในเรื่องของออกซิเดชันหรือเป็นสารที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนหลังจากที่ลดการอักเสบแล้วนะครับมันก็จะสมานผิวสมานแผลเข้าด้วยกันครับทุกคนครับผมสำคัญที่สุดคือเมื่อมันลดการอักเสบแล้วสมานผิวสมานแผลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็จะมีสารช่วยเพิ่มความสว่างของผิวทำไมต้องมีการสารที่ช่วยเพิ่มความสว่างเฉพาะจุดล่ะทุกคนอย่าลืมนะพอมันลดลงไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเป็นรอยสิวถูกไหมพอเป็นรอยสิวปุ๊บเราทาต่อ ไอ้รอยสิวนั่นน่ะมันก็จะจางและหายไปได้เร็ว และหลังจากนั้นก็จะมีสารช่วยบำรุงให้ผิวตรงนั้นน่ะกลับมาแข็งแรง สิวคือเรื่องของความเป็นเฉพาะจุด นั่นแปลว่าอะไร ไอ้จุดที่สิวขึ้น มันพัง มันเละ มันโดน damage มันโดนโจมตี เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะ ตัว Soft Touch Acne Gel เจลแต้มสิวสูตรหมอเกาหลีตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวที่ครบจบทุกอย่างเรื่องสิวเฉพาะจุดจริง ๆ และเรียกได้ง่าย ๆ เลยว่า อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับทุกคน ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยหลังจากที่ผมจะออกตัวนี้ทุกคนก็รู้ผมเจ้าของแบรนด์หน้าผีถูกไหมผมทำทุกทางเลยนะคือหลังจากที่ผมทาครีมโรสโกแล้วผมหน้าแข็งแรงแล้วผมไม่กลับมาเป็นสิวอีกเนี่ยแต่พออันนี้จะมาผมก็ทำทุกทางเพื่อที่จะพิสูจน์นะครับทั้งเอาหน้าไปขลุกอยู่กับน้องหมาไม่อาบน้ำ สามสี่ วันคือทำทุกอย่างเพื่อให้สิวขึ้นแล้วผมได้พิสูจน์มาแล้วว่าถ้าเป็นสิวเม็ดเล็กๆทุกคนครับแบบเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆเนี่ยแต้มปุ๊บยุบปั๊บจริงๆนะแต่ถ้าหากว่าเป็นสิวเม็ดเป้งเม็ดช้างเนี่ยแต้มปุ๊บอาจจะไม่ได้ยุบปั๊บแบบนั้นแต่มันจะอย่างนี้แต้มปุ๊บแล้วยุบระดับหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือไม่ปวดอีกเลยสิวเม็ดเป้งคือยังไงมันจะจับแล้วเจ็บมากจับแล้วปวดมากแต่พอทาปุ๊บวันต่อมาไม่ปวดเลยครับและค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคำว่าค่อยๆแห้งคือเร็วมากด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสรรพคุณของตัวเจลแต้มสิว Soft Touch Acne Gel ก็คือเจลที่จัดการเรื่องสิวเฉพาะจุดได้ครบวงจรจริงๆทุกคนครับแล้ววันนี้ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าตัวเจลแต้มสิวตัวนี้เนี่ยแบบไม่ใช้ไม่ได้เลยใครที่เป็นสิวไม่ว่าจะเป็นสิวหรือไม่เป็นสิวและยุคนี้คือยุค New Normal ด้วยต้องบอกอย่างนี้ยุค New Normal สำคัญมากเพราะเราทุกคนต้องใส่แมสทุกวันแล้วไอ้แมสนี่แหละที่ทำให้เราเกิดสิวถูกไหมมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปพยายามหาแมสที่ทำให้ไม่เกิดสิวเพราะยิ่งแมสที่ทำให้ไม่เกิดสิวราคาก็สูงมากสูงมากสูงมากต่อให้จะเป็นยี่ห้อดังแค่ไหนก็ตามทุกคนฟังผมนะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนึกออกไหมมันไม่สามารถที่จะใส่ไปทั้งปีได้หรือยังไงมันก็ต้องซื้อแล้วเปลี่ยนซื้อแล้วเปลี่ยนซื้อแล้วเปลี่ยนแต่วันนี้นะครับคือใส่ไปเลยอยากใส่แมสยี่ห้อไหนใส่ไปเหอะครับคุณใช้ตัวนี้ครับ Rose Gold Soft Touch Acne Gel และจุดเด่นของตัวนี้มีอะไรบ้างล่ะที่โดดเด่นกว่าเจลแต้มสิวทั่วไปในท้องตลาดหนึ่งครับดู packaging ครับโอ้โหสวยงามมากสองครับนะฮะนอกเหนือจาก packaging แล้วตัวเนื้อเจลเป็นเนื้อเจลที่บางเบาเทียบเท่ากับคุณทาครีมหรือทาเซรั่มอ่ะและสามครับสารสกัดสิบสามตัวสารสกัดทั้งสิบสามตัวเป็นสารสกัดธรรมชาติเป็นออร์แกนิกและเป็นสารสกัดที่ราคาสูงมากซึ่งสารสกัดส่วนใหญ่นะครับอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเด็กพวกสบู่เด็กแชมพูเด็กหรือพวกแบบสกินแคร์เด็กอ่ะแต่วันนี้เราใส่ความเด็กทั้งหมดมาไว้ในเจลแต้มสิวตัวนี้เพื่อความอ่อนโยนนั่นเองนะครับแล้วต่อมาครับผมสูตรนี้ถูกจัดถูกสร้างขึ้นมาถูกคิดค้นโดยแพทย์ผิวหนังและผู้เชี่ยวชาญด้านผิวของประเทศเกาหลีและยิ่งกว่านั้นครับผลิตที่ประเทศเกาหลีและยิ่งกว่านั้นครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีนี่ไม่ใช่สารสกัดจากเกาหลีนี่ไม่ใช่นวัตกรรมจากเกาหลีแต่เราผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเกาหลีและนำเข้ามาเป็นกล่องๆอย่างนี้เลยนึกออกไหมฮะและวันนี้ครับมาขายนะฮะแปด มิลลิลิตร แปด กรัมนะครับผมคือมันเป็นเฉพาะจุดนะมันก็เลยแบบว่าเป็นแต้มๆแต้ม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 ทุกคนครับใช้ได้นานเป็นเดือนครับแต่ว่าทุกคนครับผมเราขายในราคาเพียง สาม ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทุกคนครับวันนี้ลองคิดดูนะครับว่าโดยปกติท้องทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยนะครับเจลแต้มสิวก็มีมากมายบ้างแต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจุดเด่นมากมายมหาศาลนะฮะ packaging สวยเนื้อเจลพรีเมียมสารสกัด สิบสาม ตัวธรรมชาติ สูตรของหมอเกาหลีผลิตที่เกาหลี ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบ และวันนี้ครับยิ่งไปกว่านั้นทุกคนครับถ้าวันนี้คุณซื้อมากกว่า หนึ่ง ชิ้นโปรโมชั่นจะอลังการมากเดี๋ยวโปรโมชั่นเราจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ถ้าซื้อมากกว่า หนึ่ง ชิ้นโปรโมชั่นจะอลังการมากนะฮะคุณมีโอกาสได้ในราคาแบบถูกกว่าสามร้อยเก้าสิบอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับใครที่แบบวันนี้สนใจหรือเป็นสิวอยู่ผมพูดได้คำเดียวว่าต้องลองวันนี้ครีมตัวนี้นะครับเปลี่ยนคนหน้าผีเป็นคนหน้าใสมาเยอะมากแล้วแล้วตัวนี้จะช่วยทุกๆคนที่มีปัญหาสิวเฉพาะจุดให้สามารถจบปัญหานั้นได้ในระยะสั้นๆยุค New Normal ทุกคนเราต้องเจอสิวหลายรูปแบบแล้ววันนี้นอกจากสิวหลายรูปแบบที่เราต้องเจอฝุ่นแดดควันแบคทีเรียหมอนสกปรกโน่นนี่นั่นเรายังต้องต้องเจอเรื่องแมสปิดปากอีกอะเพราะฉะนั้นวันนี้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต่อให้เป็นสิวหรือไม่เป็นสิวเป็นสิ่งที่ควรจะมีติดบ้านไว้เพราะอะไรเพราะแต้มปุ๊บยุบปั๊บแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณทาใส่แมสแล้วแบบสิวขึ้นไม่มีติดบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสั่งสั่งกว่าจะมาส่งอีกสองวันกว่าจะได้แต้มโอ้โหมันนานมากเพราะฉะนั้นทุกบ้านหลอดหนึ่งอายุสองปีเราไม่ใช่ว่าคนมีสิวก็สามารถที่จะติดบ้านไว้ก่อนได้มันมีขึ้นมาก็แต้มปุ๊บยุบปั๊บวันนี้นะฮะพร้อมจำหน่ายทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมและจำกัดทั่วประเทศล็อตแรกสุดมีเพียง สามหมื่น ชิ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจนะครับสามารถติดต่อและขอซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ